ก็แค่ทักทายทั่วไปอย่างมีมารยาทและผู้รับก็ไม่ใช่เธอไม่ใช่เหรอ ค่ะ มองอย่างนี้ดูเหมือนจะเป็นจดหมายทักทายถึงราชินีทั่วๆไป แต่หากใช้วิธีคายคาถาที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ เนื้อหาบนกระดาษก็ไม่เหมือนเดิมอย่างสิ้นเชิง นี่เธอ ตอนนี้คุณอาทำความผิดใหญ่หลวง ถ้าไม่ใช่เพราะตระกูลเซทิส ขอร้องต่อหน้าราชินีให้ป่านนี้ตระกูลไวทอคงไม่ได้อยู่ในตระกูลสูงศักดิ์สิบสามอันดับของเผ่าเลือดแล้ว มาถึงวันนี้คุณอาไม่สำนึกบุญคุณ เลือกฝั่งราชินีไปซะแล้ว ทำร้ายจิตใจของฉันมากเลยนะคะ ตอนนั้นมันก็แค่สถานการณ์บีบรัดพวกเราทั้งคู่ อย่ามาคิดว่าฉันไม่รู้ว่าพวกเธอกำลังวางแผนอะไรกันอยู่ ถ้าอย่างนั้นก็มั่นใจแล้วสินะคะ ว่าจะเลือกภักดีต่อองค์ราชินี นี่เป็นเรื่องของตระกูลไวทอคงไม่ให้คนนอกเข้ามายุ่งเด็กๆส่งแขก อะไรกัน มิล่ารู้หรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่ ปิดชีพข้ารับใช้ตระกูลสูงศักดิ์โดยไม่มีการตัดสินความผิดเป็นโทษร้ายแรงนะ อย่าเปลืองน้ำลายเลย คุณไม่ใช่ประมุขของตระกูลไวทออีกต่อไปแล้ว แก แกเลือกที่จะร่วมมือกับคนนอกชิงตำแหน่งประมุขเชียวเหรอ รู้หรือเปล่าว่าพวกเขากำลังทำอะไรกัน ก็แค่เป็นราชวงศ์เท่านั้น อาณาจักรยังคงเป็นอาณาจักร ทุกคนได้ใช้ชีวิตกันต่อไป แต่ตระกูลของเราจะก้าวเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกขั้น ไม่ดีตรงไหน ขอโทษด้วยนะคะคุณอา คุณอาเองก็รู้ดีว่าตระกูลเซทิสจัดการกับกบฏยังไง ไว้ไปดูว่าตระกูลเซทิสกับตระกูลไวทอนจะไปได้ไกลขนาดไหนในนรกนะคะ เขตสกาเลตบัตที่ปรึกษาที่รักทุกท่าน ที่ฉันเรียกทุกคนมารวมตัวกันในวันนี้ เพื่อประกาศว่าหน้าที่รัฐมนตรีของอัครมหาเสนาบดีดินแลนด์หมดวาระแล้ว หลายปีที่ทุ่มเททำงานเพื่อสกาเลตบัตฉันขอเป็นตัวแทนตระกูลเลเทปขอบคุณอัครมหาเสนาบดีณที่นี้ แต่บ้านเมืองจะขาดนายกรัฐมนตรีไปไม่ได้แม้เพียงหนึ่งวัน ดังนั้นฉันจำเป็นต้องแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ฝ่าบาทฉันมีคำแนะนำท่านดิแลนทำภารกิจมานานหลายปีจนเข้ามือ แต่ละงานล้วนพิถีพิถันและปาณีตทั่วทั้งแผ่นดินไม่มีใครเทียบได้ ให้เขารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปไม่ดีกว่าหรอคะ ฮะ เราก็นึกว่าดัตเซทิสจะมีผู้สมัครคนอื่นมาเสนอซะอีก ปกติท่านกับดีแลนมักจะเขม่นกันเสมอ ทำไมวันนี้ถึงสนับสนุนเขาขึ้นมาล่ะ ฝ่าบาทอย่าล้อเล่นสิคะ แม้ว่าฉันจะมีเรื่องขัดแย้งกับอัครเสนาบดีดีแลนด์มากมาย แต่เรื่องศักยภาพของท่านดีแลนด์ฉันก็ยอมรับอย่างแท้จริง พวกเราเห็นด้วย ในเมื่อดีแลนด์ได้รับการตอบรับขนาดนี้ งั้นก็รับตำแหน่งต่อไปแล้วกัน หวังว่าวันข้างหน้าต่อไปท่านก็คงจะยังทำงานอย่างเต็มที่เพื่อเผ่าเลือดนะ ขอบคุณฝ่าบาทที่เมตตากระหม่อมจะทำอย่างเต็มที่ และดีที่สุดเพื่อฝ่าบาท ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ผิดปกติจริง คณะยึดครองอำนาจพวกนี้กำลังวางแผนอะไรอยู่กันแน่ ทวีปซาบูรัน ขออภัยที่รบกวนข้าองค์หญิงเมื่อครู่อะว่าไง เอ๊ะ มนุษย์เหรอ นายเป็นใครทำไมถึงได้ ใจเย็นๆคารันดี นั่นมัน องค์หญิง ห่างกันแป๊บเดียวก็จำกันไม่ได้ซะแล้วหรอ ขออภัยที่เสียมารยาทค่ะ ฉันเพียงเคยได้ยินว่าตอนนั้นองค์ราชินีเรียกมนุษย์ผู้หนึ่งมา แต่ไม่นึกว่า ไม่เป็นไร ว่าแต่มาหาฉันมีเรื่องอะไรล่ะ อย่างนี้นี่เอง คณะยึดครองอำนาจยอมยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้คนอื่น ใช่ค่ะ ฉันเดาว่าพวกเขาแค่เล่นละครตบตาควีนเท่านั้น เบื้องหลังต้องมีแผนร้ายแน่ๆ กลอุบายเล็กๆน้อยๆแบบนั้นลิเลียนไม่มีทางดูไม่ออกหรอก วางหมดตัวเลยก็ไม่ได้ตอนนี้ ต้องกำลังคิดจะรับมือยังไงอ่า คารันดีไปบอกยูเซง ให้ช่วยดูแลที่นี่ชั่วคราว ส่วนดิลินกับทหารคนอื่นๆ ให้เตรียมการสำหรับออกเดินทาง ท่านจ้า องค์หญิงท่านเป็นห่วงฝ่าบาทลิเลียส เตรียมจะกลับอาณาจักรสกาเลตบัตแล้วหรอคะ อย่าพูดอะไรที่มันน่าขนลุกแบบนั้นได้ไหม มีบางอย่างที่เราจำเป็นต้องไปพิสูจน์ให้แน่ใจที่สกาเลตบัตค่ะ ฉันจะไปสั่งการเดี๋ยวนี้ หลายวันต่อมาที่เมืองไวท์ทอน ขอลบ หัวหน้าทีมราชองครักษ์คารันดี ไม่ทราบว่ามาที่นี่มีธุระอะไรหรอครับ ไม่ต้องตกใจ ฉันแค่คนคุ้มครองแขกคนสำคัญที่มาตามคำสั่งขององค์ราชินี แขก ชาวเจโดเหรอครับ ผมเห็นได้ยากมากเลย เดี๋ยวก่อนท่านผู้นี้ไม่น่าจะใช่ชาวเจโด จี้ไปปลอมตัวมา นั่นคุณไปที่ปรึกษาทางการทหารที่ได้รับการว่าจ้างเป็นพิเศษ โดยองค์หญิง ถ้าล่วงเกินเขาแล้วก็นายจะมีกี่หัวก็ไม่พอให้ตัดนะ ขออภัยครับ พวกเราจะปล่อยขบวนเดี๋ยวนี้ ขนาดเป็นแขกของราชินียังมีการสอบปากคำเลย บรรยากาศแบบนี้ตระกูลไว้ทอคงเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ ทุกคนหวาดระแวงเป็นพิเศษอาจจะทำอะไรเร็วๆนี้ สมกับเป็นองค์ เออคุณจี้ไป มองแค่แป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าบรรยากาศในเมืองผิดปกติ เอ๊ะ เดี๋ยวสิกำลังคุยอะไรกันนะพวกเธอดูออกได้ยังไงว่าในเมืองเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น เบาหน่อย สะพานเมืองคุ้มครองถูกแขวนไว้ทั้งๆที่ไม่มีภารกิจทางการทหาร จำนวนคนลาดตระเวนมากกว่า ความต้องการทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ในเมืองเข้าสู่สภาวะตื่นตัว อีกอย่างลองดูด้านบนนั่นสิ เปิดสัญลักษณ์ห้ามบินข้ามเมืองบนอากาศแล้ว เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังป้องกันอะไร แค่ไม่รู้ว่าเป็นใครเท่านั้นเอง เป็นเรื่องปกติที่พวกไม่เคยเห็นโลกภายนอกจะดูไม่ออก ดังนั้นไม่ต้องตกใจไปหรอก ถึงที่เธอพูดจะมีเหตุผลแต่มันก็น่ารำคาญจริงๆ ถึงพวกเราจะมาเพื่อสืบแผนการของคณะยึดครองอำนาจ แต่แหวกหญ้าให้งูตื่นตอนนี้ไม่ได้ รีบทำงานให้เสร็จแล้วรีบไปจะได้ไม่ต้องสงสัย รับทราบค่ะ คุณไป เราเป็นแค่ร้านเล็กๆ ปล่อยให้เรามีช่องทางทำมาหากินหน่อยเถอะครับ ตลาด เกิดอะไรขึ้นอ่าคุณไป พวกเรามาซื้อของกินที่ร้านนี้ แต่ดูเหมือนเจ้าของร้านจะเข้าใจผิดว่าพวกเรามากินฟรีก็เลยโวยวายนะครับพะผมเปล่านะ ไม่ต้องกังวล ประชาชนไม่ไว้วางใจทหารสินะ นี่ไงผมจ่ายภาษีสำหรับค่าดำเนินกิจการในฤดูกาลนี้แล้ว ผมผมไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ พวกเราแค่จะมาซื้อของเอง เอ๊ะ นั่นมันสัญลักษณ์ของตระกูลเลเทป ช้าก่อน มีธุระอะไรกับพวกเราเหรอคุณหนู อุตส่าห์ตามมาตั้งนานขนาดนี้ สะกดรอยตามพวกเรามางั้นเหรอ ใครส่งแกมาพูดออกมาซะ คือว่า คุณเป็นทีมราชองครักษ์ของราชินีใช่ไหมคะ ใช่เธอได้โปรดบอกกล่าวแก่องค์ราชินีด้วยว่าต้องระวังให้มาก ตระกูลเซทิสเตรียมจะก่อกบฏ พวกเขาจะโค่นล้มราชวงศ์ปัจจุบัน แต่งตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ ว่าไงนะ เด็กน้อยเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นอันตรายนะ ฉันจะทำเหมือนไม่ได้ยินก็แล้วกัน รีบไปซะ ลูกไม้ชั้นต่ำแบบนี้เคยมีคนใช้ไปแล้ว ถ้าไม่มีหลักฐาน ไม่ค่ะ ฉันมีหลักฐาน ใบหน้านี่แหละคือหลักฐานที่ดีที่สุด ฉันคือลูกสาวคนที่สองของดยุคไวท์ทอสซีท่า ซีท่าลูกสาวคนที่สองของดยุคไวท์ทอส คุณหนูรองตระกูลไวท์ทอส แล้วเธอมีหลักฐานอะไรมายืนยันกับสถานะตัวเองล่ะ เรื่องนั้นต้องมีหลักฐานด้วยเหรอคะ พวกคุณไม่เคยเห็นฉันเหรอ เอ๊ะ เจอไหม ไม่เจอเลย ถ้าเดาไม่ผิดทหารพวกนั้นกำลังตามหาเธออยู่ใช่ไหม ใช่ค่ะ ตอนนี้ฉันเป็นนักโทษที่ต้องการตัวของทั้งเมืองแล้ว สรุปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ท่านพ่อทราบแผนการที่ตระกูลเซทิสจะก่อกบฏจึงพยายามเตือนฝ่าบาทในรูปแบบจดหมายทั่วไป แต่ตระกูลเซทิสรับจดหมายของท่านพ่อไว้ แล้วก็ทำราวกับว่ากำลังชำระบัญชีคนทรยศ และฉลมไปทั่วป้อมปราการตระกูลไว้ทอ เซท่ารีบหนีไปนำข่าวสารนี้ไปบอกราชินี แต่ว่าไป ท่านพ่อและทหารคนสนิททุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้ฉันหนีออกมาได้ จนถึงวันนี้ ฉันก็ยังคงได้ยินเสียงกรีดร้องของท่านพ่อตอนกำลังตายอยู่เลย ขอร้องละค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ช่วยบอกฝ่าบาททีตระกูลเซทิกำลังวางแผนทำเรื่องแย่ๆ และพวกเขาต้องชดใช้ งั้นเธอพอจะรู้จักสมาชิกของตระกูลราชนิยมบ้างไหม เพื่อไม่ให้ตกเป็นที่สงสัย พวกเราหลีกเลี่ยงการติดต่อกับตระกูลราชนิยมอยู่เสมอ แต่เมื่อหลายเดือนก่อนที่งานเลี้ยงของราชินี ฉันได้สนทนากับทีน่าเลฟโน คุณหนูรองแห่งตระกูลเลฟโนอยู่บ้าง คุณหนูซีท่า นี่เป็นเรื่องใหญ่และเกี่ยวพันกับคนจำนวนไม่น้อย เธอควรมุ่งหน้าไปยังเมืองเลฟโนกับพวกเรา เพื่อขอความช่วยเหลือจากคุณหนูเลฟโน ไม่ ฉันยังไปไม่ได้ ฉันต้องไปตามพี่ชายของฉันที่คฤหาสน์ไว้ทอ ท่านพ่อถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ท่านพี่ก็น่าจะเป็นเป้าหมายต่อไปของพวกเขา ฉันต้องรีบไปเตือนท่านพี่ เรื่องติดต่อคุณหนู เลฟโนกับฟาบาท คงต้องฝากพวกคุณไว้ด้วย อ่า คุณไปหรือว่าเรา พวกเราจะไปบอกราชินีให้ แต่ก่อนแยกกันโปรดรับสิ่งนี้เอาไว้ ถ้าเจออันตรายบางทีสิ่งนี้อาจจะพอช่วยได้กำมันไว้ในมือแล้วตั้งจิตใจให้มั่น จะมีผู้ช่วยปรากฏออกมา ส่วนกระดาษม้วนนี้ โปรดใช้มันด้วยความระมัดระวังด้วยล่ะ เออ ขอบคุณมากนะคะ ขอลาก่อน คุณไปปล่อยเธอไว้คนเดียวแบบนี้จะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอคะ ไม่ต้องห่วง เขามังกรนั่นเป็นสัญลักษณ์อัญเชิญ ใช้ขับเคลื่อนอสูรที่มาจากแหล่งอื่นได้ วิชาอัญเชิญของตระกูลเลเทฟ ฉันสลักคาถาอัญเชิญไว้ในเขามังกร ต่อให้ไม่มีสายเลือดของเลเทฟก็ใช้ได้ แล้วยังมีม้วนกระดาษคุ้มครองอีก ไปกันเถอะ พวกเราก็ต้องรีบเหมือนกัน คฤหาสน์ไวทอน ทั้งหมดนี่คือทหารของตระกูลเซทิส ควบคุมตัวท่านพี่ไว้แล้วเหรอ ว่าแล้วเชล พวกเขาต้องการคนหนึ่งที่จะเป็นหุ่นเชิด รอก่อนนะคะท่านพี่ อ๋อนี่มันอะไรกัน อย่างไรนะผู้บุกรุก นี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย สะช่วยด้วยไหม ท่านพี่ สีท่าปลอดภัยใช่ไหมคะ ไว้ค่อยอธิบายทีหลังตามฉันมาก่อน มาถึงตรงนี้คงไม่มีทหารตามมาแล้ว สีท่าพี่ยังมีชีวิตอยู่ดีจริงๆเลย อ๋อท่านพี่ไม่ต้องกังวล ฉันเป็นคนอัญเชิญเขามาเอง เขาไม่ทำร้ายท่านพี่หรอก เธออัญเชิญมา ตอนที่กำลังหนีฉันเจอคนใจดี เขาบอกว่าสิ่งนี้จะช่วยฉันได้ พี่ก็รู้ว่าฉันไม่เก่งคาถา เลยไม่คิดว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เธอก็เลยใช้สิ่งนี้จนมาถึงที่นี่ ไม่เลวนี่ ท่านพี่ เหลือเชื่อมากจริงๆ ไม่สิ ต้องบอกว่าสวรรค์เข้าข้างฉันแล้ว อสูรหนึ่งตัวฆ่าทหารหนึ่งกองได้อย่างง่ายดาย แล้วถ้าเพิ่มอีกทั้งจักรวรรดิก็ไม่ใช่ปัญหา ท่านพี่กำลังพูดอะไรนะจักรวรรดิอะไรทะท่านพี่ นางหัวขาวนั่นอยู่มาตั้งหลายปีจักรวรรดิสกาเลตบัตหยุดอยู่กับที่ไม่ก้าวหน้าไปไหน นอกจากนี้รัชทายาทก็หายตัวไป แสดงให้เห็นว่านางไร้ความสามารถ มีแต่ต้องเปลี่ยนราชวงศ์จักรวรรดิถึงจะมีความหวัง ด้วยสิ่งนี้งานของเราก็จะง่ายเหมือนติดปีก ท่านพี่กำลังพูดอะไรนะ น้องรักของพี่ลองเดาดูสิ ท่านพ่อเก็บงานไว้เป็นความลับอย่างดี ไม่เคยมีรั่วไหลเลยแท้ๆ แต่จดหมายที่เขาเขียนให้ราชินีทำไมตกไปอยู่ในมือของตระกูลเซทิสได้ล่ะ ท่านพี่อย่าบอกนะว่า ใช่ ฉันนี่แหละ เอาไปส่งให้ท่านมิล่าด้วยตัวเอง แล้วฉันก็เดาถูกด้วยว่าหลังจากท่านพ่อตายเธอต้องมาหาฉัน ก็เลยวางแผนซ่อนแผนรออยู่ที่คฤหาสน์ให้เธอมาติดกับ ไม่คิดมาก่อนว่าเธอจะเป็นเครื่องมือที่ดีขนาดนี้ ขอบคุณที่ทำให้งานของฉันสำเร็จง่ายขึ้น <laughs> ฮ่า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 พี่ ไอ้คนเลว น่าเสียดายนะ เธอมันหัวโบราณเหมือนกับท่านพ่อไม่มีผิด ไม่ต้องห่วงเซท่า พี่จะส่งเธอไปอยู่กับพ่อเดี๋ยวนี้แหละ บรรพบุรุษของเราเคยแต่งงานกับตระกูลเลเทพมาก่อน ยังไงร่างกายของเธอก็ต้องมีสายเลือดเทพอยู่บ้าง จงอุทิศมันให้พี่ซะเถอะนะ ชิ มีแค่นี้เองเหรอ ทหาร ครับนายน้อย กลุ่มองครักษ์ของราชินีที่เข้ามาเมืองอาจาได้เจอตัวกับซีท่าแล้ว จะปล่อยให้พวกมันออกไปจากที่นี่ไม่ได้ เขตนอกเมือง เอาล่ะ คืนนี้พักผ่อนที่นี่กันก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางต่อนะคะ คุณไปเหมือนว่าคุณคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว มีเรื่องอะไรเหรอคะ มาแล้ว ค่ะ คุณไป เราเจอกันอีกแล้วนะ คุณหนูซีท่า สายเลือดของนางโดนสูบไปจนว่างเปล่า สัญญาณชีพก็อ่อนแอมาก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเธอล่ะ ท่านพี่ ท่านพี่เขาจะลงมือกับพวกคุณ เกิดอะไรขึ้นหรอ คุณหนูซีท่า ถึงจะได้น้ำแร่บิลัวเข้าไปก็แค่พอฝืนรักษาร่างกายนี้ไว้ได้ คุณหนูซีท่าไม่สามารถรับประกันว่าเธอจะอยู่ได้นานแค่ไหน เลยไปเลยไป หัวหน้าเทมอยู่ไหน ตระกูลไวท์ทอกำลังตามหาตัวนักโทษโปรดให้ความร่วมมือหน่อย พวกเราแค่ผ่านทางมา นักโทษอะไรกัน หรือจะบอกว่านายกำลังสงสัยในทหารองครักษ์ราชินีเหรอ เมื่อเร็วๆนี้เพิ่งจะเกิดโศกนาฏกรรม แล้วกำลังตามหาตัวคนร้ายที่ทำร้ายท่านพ่อ ต่อให้พวกเธอจะเป็นทหารขององครักษ์ของราชวงศ์อยู่ในเขตของตระกูลไวท์ทอก็ต้องเคารพกฎของเรา นายคือลูกชายของประมุขไวท์ทอสินะ งั้นนายรู้จักคุณหนูคนนี้ไหม ซีท่า มนุษย์ มนุษย์เข้ามาทำอะไรที่นี่ พวกแกสมคบคิดกับเผ่ามนุษย์ฆ่าท่านพ่อแล้วยังลักพาตัวน้องสาวฉันไป ทหาร จับพวกมันไว้ ไปจับตัวมา คุณไปปล่อยให้เป็นหน้าที่พวกเรา พวกคุณพาคุณหนูซีท่าหนีไป ฮะ เรื่องอะไรล่ะ เธอไปจัดการกับไอ้พวกลูกกระจอกพวกนั้น ฉันรับมือกับไอ้ชาติชั่วนั่นเอง ทำไม ต้องให้ฉันจัดการแต่ปลาซิวปลาสร้อยตลอดเลย นายน้อยไว้ทอ รู้หรือเปล่าว่าผลลัพธ์ของการทำร้ายทหารของราชินีคืออะไร รู้แต่พวกแกก็แค่หมาของราชินี คิดว่าจะมีโอกาสได้กลับไปฟ้องเหรอ อาสายเลือดโดนสูบไป ก็แค่ของสะสมเล็กๆน้อยๆของฉันน่ะ ที่สำคัญของเล่นในมือฉันไม่ได้มีแค่อันเดียวนะ นี่มัน ของมังกรนั่นเป็นสัญลักษณ์อัญเชิญใช้ขับเคลื่อนอสูรที่มาจากแห่งอื่นได้ ไอ้หมอนี่กล้าดียังไงใช้อุปกรณ์ขององค์หญิง ชอกไปเลยเหรอ วันนี้จะให้เธอได้เห็นความทรงพลังของอสูรที่มาจากแห่งอื่นดูหน่อยแล้วกัน หนังก็หนาแถมไม่กลัวตาย ต่อให้เป็นของมีตำหนิแต่ก็ไม่ได้รับมือได้ง่ายๆจริงๆ ขอโทษนะคะ เพราะฉันเป็นความผิดของฉัน ขอโทษ ทายาทของตระกูลไว้ทอมีแต่อ่อนปวกเปียกแบบนี้มีหน้าถึงได้ตกต่ำอย่ารู้สึกผิดต่อความใจดีของตัวเองเลย แต่ถ้ามีแค่ความใจดีมันจะทำให้เธออ่อนแอ การตระหนักรู้ทันเวลาต่างหากคือหนทางเดียวที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ถ้าเธอรู้สึกเสียใจ ฉันพอจะให้โอกาสรอดกับเธอได้นะ แต่สิ่งที่ต้องแลกคือละทิ้งความรู้สึกที่เธอเคยยอมมอบให้แม้แต่กระทั่งชีวิต ฉัน หนังเหนียวอย่างกะเหล็กเลย เมื่อในการต่อสู้ระวังจะตายไม่รู้ตัว ฮ่าฮ่าแม้แต่องครักษ์ของราชินียังทำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ นี่ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วถึงคราวปิดฉากสักที ถูกต้องถึงเวลาปิดฉากแล้ว เอาของคนอื่นไปแล้วยังโอ้อวดอย่างภาคภูมิใจ คนตระกูลไว้ทอถ้าไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวสักอย่าง ก็มีชีวิตต่อไปไม่ได้เลยสินะ ถอยไปก่อนคาลันดี เมื่อกี้นายใช้อาวุธประหลาดมากเลยนี่ นั่นไม่น่าจะเป็นของเผ่าเลือดนะ แนะนำให้บอกมาดีกว่าว่าความเป็นมาของกีสเล่มนั้นคืออะไร แล้วนายจะไม่ต้องเจ็บตัว ปากดีจริง ปากดีแบบนี้คงต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้ว อะไร เสียมารยาทจริงๆ คิดจะใช้อสูรชั้นต่ำแบบนี้มาทำร้ายเจ้านายของฉัน อย่าดูถูกสตรีรับใช้ของตระกูลเลเทปเชียว แข็งแกร่งสวยด้วย ฉันคงมองพลาดไปสินะ แกต่างหากที่เป็นหัวหน้าทีมของวิเศษของน้อง แกเป็นคนให้ แถมข้างกายยังมีองครักษ์ที่แข็งแกร่ง เยี่ยมเกินไปแล้ว แต่ของเล่นของฉันก็ไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะ นั่นมัน พอแกตายฉันค่อยไปสืบดูว่าแกเป็นใคร แล้วก็หาดูว่าแกยังมีของดีอะไรในตัวอีก ผู้อยู่ในอุปการะของเทพบรรพบุรุษอีกแล้ว ใครเป็นคนให้นายมา นั่นมันเหมือนกับที่ซาบูลัน ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละพลังของเทพบรรพบุรุษ จงกลายเป็นอาหารของเขาไปซะ อย่าใช้มือสกปรกของแกมาแตะต้องตัวเจ้านายฉัน สลายไป มันกำลังพ่นเลือด ระวังนะ สิ่งนั้นอาจจะกัดก่อนได้ มิโล อากาศมันร้อน กลิ่นก็เสียดจมูกมากขึ้นทุกที รีบๆจัดการให้เสร็จทีเธอ เข้าใจแล้ว นายท่าน นี่คือพลังที่แท้จริงของมังกรเหรอ แม้แต่ผู้อยู่ในอุปการะของเทพบรรพบุรุษก็ยังต่อกรไม่ได้ บ้าเอ้ย จะมาตายในที่แบบนี้ไม่ได้ ต้องรีบออกไปหาท่านมิล่า ทีนี้ก็เหลือแค่นายคนเดียวแล้ว ยังมีของเล่นประหลาดทุเรศทุเรศอะไรอีกก็รีบเอาออกมาให้หมดเลย เหลือแค่นายคนเดียวแล้ว ยังมีของเล่นประหลาดทุเรศทุเรศอะไรอีกก็รีบๆเอาออกมาให้หมดเลย ละราชินี ทะทำไมทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ เห็นเราเป็นยายค้างคาวแก่นั่น แบบนั้นมันน่าเจ็บใจนะ ท่านขอรับ ผมแค่สับสนไปชั่วขณะ ขอความกรุณา บุตรชายคนโตของตระกูลไวทอน น่าสมเพชแบบนี้นี่เอง คงใกล้หมดเวลาของสิบสามตระกูลสูงศักดิ์แล้ว ไม่ต้องกลัวหรอก เราพูดเมื่อไหร่ว่าจะฆ่านาย เฮอร์มันนี่ เอ๊ะ สะซีท่า ชีวิตของนาย เธอจะเป็นคนตัดสินเอง ซีท่า นี่พี่ไง ยกโทษให้พี่เธอ ตอนนั้นพี่โดนพวกมันล่อลวง น้องจำไม่ได้เหรอ พวกเราตอนเด็กๆ สซีท่าหนูจำได้ว่าตอนนั้นพี่ใช้กริชเล่มนี้ใช่ไหม อะซีท่า ซีท่าพี่ยกโทษให้พี่ ของดีก็ต้องแบ่งปันกัน นี่เป็นคำที่พ่อคอยพร่ำสอนเราตลอดนี่นะ เปลี่ยนไปมากนะ ถือว่าสำเร็จใช่ไหม เออ แตกต่างจากที่เราคาดเดาไว้นิดหน่อย ก่อนการพบกันครึ่งชั่วโมง ตอนนี้สายเลือดกับเปลือกร่างของเธอแห้งเหือด น้ำแร่บิลัวตรึงชีวิตเอาไว้ได้แค่อึดใจเดียว ถ้าเธออยากมีชีวิตต่อไปต้องทำการแลกเปลี่ยนเลือด ฉันไม่เคยทำการทดสอบนี้มาก่อน รับประกันไม่ได้ว่าผลมันจะเป็นยังไง เธอคิดดีแล้วใช่ไหม คุณหนูซีท่า ไม่ว่ายังไง ฉันก็อยากมีชีวิตอยู่ต่อ ดังนั้นฝากด้วยนะคะ เลือดของฉันจะเข้าสู่ร่างกายของเธอ ฟื้นฟูอวัยวะที่แห้งเหือด สร้างพื้นฐานใหม่ให้กับสายเลือด แค่ปริมาณเล็กน้อย เธอก็ทรมานแสนสาหัสแล้ว งั้นที่เหลือฝากด้วยนะ มิโล ที่นี่ที่ไหน คุณคือ พี่ชายที่รัก ความเจ็บปวดที่เคยได้รับก่อนหน้านี้ สีท่าจะตอบแทนพี่เป็นสิบเท่าร้อยเท่าเลย เหมือนว่าจะได้เลือดของเธอเยอะไปหน่อยนะ แค่รับสายเลือดของพวกเราสองคนไปเล็กน้อย ไม่คิดเลยว่าจะส่งผลกระทบต่อนิสัยและรูปลักษณ์ภายนอกมากขนาดนี้ ตอนนี้ก็ดีออกไม่ใช่หรอ อย่างน้อยนางก็ไม่ได้ถูกรังแกแล้ว ที่นางเป็นอยู่ตอนนี้ฉันชอบนะ เป็นห่วงเป็นใยอะไรขนาดนั้นล่ะ หรือการผสมผสานสายเลือดมันสร้างความผูกพันขึ้นมา แต่ก็ไม่แปลกลูกสาวจะเป็นแบบไหนเราก็ต้องชอบทั้งนั้นอยู่แล้วนี่นะ ลูกสาวอะไร นางใช้เลือดของเธอสร้างพื้นฐานชัดๆ เอาล่ะซีท่ายังอยู่ดีไหม ทำไมเปิดเลือดไปทั้งตัวเลย จริงๆเลย ซีท่า ทะท่านแม่ ซีท่า ซีท่าเป็นอะไรไป อืม สงสัยเป็นเพราะเพิ่งฟื้นขึ้นมา ออกแรงเยอะเลย ร่างกายคงทนไม่ไหวละมั้ง ไม่ใช่เพราะหยดเลือดนั่นของเธอมีพลังสายสัมพันธ์แรงเกินไปหรอ นี่คือกริชที่ดูดสายเลือดของซีท่าไปสินะ อ่า ดูจากวัสดุกับลวดลายแล้วไม่เหมือนกับที่ผลิตขึ้นมาในเขตสกาเลตบัตเลย สงสัยต้องใช้คาถาน้ำหมึกแล้ว ไม่ต้อง ฉันมีอยู่วิธีนึง หา เมื่อกี้หมอนั่นอัญเชิญผู้ที่อยู่ในอุปการะของเทพบรรพบุรุษมาไม่ใช่หรอ ดังนั้นเป็นไปได้สูงมากว่ามันอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ลัทธิเทพบรรพบุรุษสร้างขึ้นมา พูดถึงลัทธิเทพบรรพบุรุษ เรามีอยู่คนหนึ่งที่รู้จริง อยู่นี่ นับตั้งแต่ส่งเข้ามาในมิติก็ไม่ได้สนใจเลย ตอนนี้เธอฟื้นฟูหรือยังนะ โอ้โห เละเทะไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้น ฉันให้เธอดูแลที่นี่ไม่ใช่หรอ เธอถามคนนั้นเอาเองเถอะ กะเกิดอะไรขึ้นหรอ ท่านพี่กลับมาแล้วท่านพี่ นี่มันเรื่องอะไรกัน อย่าบอกนะว่าพิธีกรรมมีปัญหานะ หรือว่าก่อนหน้านี้ยายนี่แกล้งทำ ไปไปออกไปอ่ะ บอกกี่ครั้งแล้วว่าเราไม่ใช่พี่สาวเธอ ฮะ ท่านพี่นิสัยไม่ดีเลย ไหนบอกว่าจะอยู่กับหนูตลอดไปไง เป็นอะไรอีกแล้วล่ะ เอายังไงดี สภาพแบบนี้นางจะช่วยเราได้หรือเปล่าเนี่ย อย่านะ ดูสิ นี่อะไร เคยเห็นไอ้นี่ไหม ช่วยเรา ช่วยพี่หาหน่อยสิว่ามันคืออะไรกันนะ ฮึม ท่านพี่นิสัยไม่ดี ไม่ดูหรอก อ่ะ งั้นเอาแบบนี้ เรามาทำข้อแลกเปลี่ยนกัน ถ้าเธอช่วยพี่ พี่จะยอมทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ยอมเล่นด้วยหรือพาไปกินของอร่อยอะไรก็ได้ ว้าว ท่านพี่ ขอกอดหน่อย กะ ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ฝากด้วยนะ เออ ไว้เจอกัน คลังสมบัติเขตสกาเลตบัตร ราชินีเสด็จ ฟาบาท เจ้าหน้าที่เซทิสไม่ต้องพูดมากพิธี สถานการณ์เป็นยังไง เพิ่งรอบนอกควบคุมได้แล้วค่ะ ตอนที่ฉันเร่งมาถึงก็เหลือผู้เฝ้ายามคนเดียว ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ก่อนตายเขาบอกไว้ว่า เพื่อปกป้องทรัพย์สินของชาติ จือหลินชิงอ๋อง จึงขังตัวเอง และพวกโจรไว้ข้างในด้วยกัน เขาไล่เวทมนต์ผนึกล็อก ปิดประตูคลังสมบัติจากข้างใน หากไม่ถูกคายด้วยคนในประตูก็ไม่อาจ พาฉันเข้าไป ผนึกให้ฉันทำเอง ฮะ จือหลิง ฟาบาท ฟาบาท ฟาบาทไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ยังมีไออุ่นอยู่ไปเรียกหมอหลวงมา ครับ จะว่าไปคนร้ายเข้ามาในคลังสมบัติได้ยังไงนะ ทั้งที่กุญแจคลังท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนเก็บเอาไว้ตลอดแท้ๆ แน่นอนกุญแจอยู่ที่ฉันตลอดไม่เคยหายไปไหน งั้นแปลกจริงๆเลยนะคะ ประตูสมบัติถูกปิดล็อกไว้ด้วยคาถาปิดผนึกระดับสูง ถ้าไม่มีผลึกคริสตัลคาถาบนกุญแจ คนทั่วไปก็ไม่มีทางเปิดได้ ถ้าไม่ใช่ว่าโจรมีกุญแจ งั้นก็คงได้รับความช่วยเหลือจากคนที่มีกุญแจอยู่กับตัว ระวังปากหน่อยนะเซทัศฉันทำงานเพื่อบ้านเมืองมาหลายปี ไม่เคยมีพฤติกรรมต่ำช้าแบบนั้น ท่านนายกหยุดรับราชการสักระยะแล้วกัน รอการตรวจสอบก่อน ฝ่าบาท ท่านนายก ฉันรู้ว่าท่านทุ่มเทเพื่อบ้านเมืองเป็นเวลานาน แต่เรื่องนี้เกี่ยวพันหลายอย่าง ช่วยให้ความร่วมมือด้วย รับบัญชา สาธารณรัฐชีตันเมืองแคร์ ถึงแล้วสินะ คืนนี้พักที่นี่ละ โรงแรมนี่ตกแต่งได้หรูมากเลย เทียบกับชาวบ้านที่แต่งตัวซอมซ่อข้างนอกแล้วแตกต่างกันมาก ระวังไว้หน่อยที่เมืองเคลกลายเป็นแบบนี้ต้องมีสาเหตุแน่นอน โรงแรมเมืองแคล ยินดีต้อนรับครับเราเพิ่งได้รับข้อมูลจากประตูเมือง ทุกท่านเป็นทีมขององครักษ์ราชินีสินะครับ ทีมองครักษ์ของราชินีมาเยือนโรงแรมช่างเป็นเกียรติของพวกเราจริงๆ บรรยากาศและการบริการโรงแรมของเรา หากเรียกได้ว่าเป็นที่สองของเมืองแคก็ไม่มีใครเรียกตัวเองเป็นที่หนึ่งแล้ว แน่นอนว่าเรามีรายการบันเทิงเตรียมไว้เพื่อแขกชั้นสูง ตกแต่งโรงแรมหรูได้ขนาดนี้ คงหนีไม่พ้นผลงานจากรายการบันเทิงหรอก หัวหน้าคารันดีหมายความว่าราชินีทรงห่วงใยเมืองแคมาก ขอให้พวกเราได้เยี่ยมชมด้วยนะครับ เป็นเกียรติของพวกเราครับ เชิญทางนี้ อลามไปหมด แถมใหญ่โตยังกับพระราชวัง แต่จำได้ว่ายายค้างคาวแก่นั่นกำหนดข้อจำกัดขนาดของคาสิโนเอาไว้ เพราะว่าสร้างขึ้นบนที่ดินของสาธารณรัฐก็เลยไร้ความกลัวสินะ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ มะ ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ เป็นสุภาพบุรุษที่งดงามจัง แต่ว่าเสื้อผ้าของคุณเปื้อนหมดแล้ว ใส่ชุดแบบนี้ทำงานต่อไปคงไม่ได้ เพื่อเป็นการขอโทษ กรุณาไปสถานที่แห่งหนึ่งกับผมเถอะครับ คนคนนั้น เชิญครับ นี่คือห้องเก็บของของผมเอง สวยๆทั้งนั้นเลย ต้องแพงมากแน่ๆ เสื้อผ้าจะงามแค่ไหนก็ต้องถูกสวมใส่บนเรือนร่างของคนที่เหมาะสม มันถึงจะเปล่งประกายได้อย่างแท้จริง ผมคิดว่าคุณเหมาะกับชุดนี้นะครับ เอ๊ะ ไม่ได้หรอกค่ะ มันแพงเกินไป ฉันเป็นแค่พนักงานเองนะ ไม่ครับ ตั้งแต่นี้คุณไม่ใช่พนักงานตัวเล็กๆอีกต่อไปแล้ว ความงดงามของคุณจะกลายเป็นสมบัติที่ผมรัก เหมือนกับพวกเธอ พวกเธอ ใช่ครับ คุณกำลังจะกลายเป็นเหมือนพวกเธอยังไงล่ะ ยินดีใช่ไหมครับ พวกเธอได้ใส่เสื้อผ้าที่งดงามที่สุด ได้พ่นน้ำหอมที่ล้ำค่าลันจวนใจ ร่างกายของพวกเธอได้รับการรักษาไว้ด้วยเวทมนต์ ไม่มีวันบุบสลาย พวกเธอจะงดงามและเยาว์วัยตลอดไป มะ ไม่เอา ไม่ต้องกลัวครับ คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยสักนิด และกำลังจะได้เพลิดเพลินไปกับมัน อะ ใครน่ะ ฮะ เอาเด็กสาวมาเก็บไว้ในคอลเลกชัน ช่างเป็นรสนิยมที่หยาบคายจริงๆ คนต่ำช้าที่ไม่ได้รับคำเชิญอย่างแก ไม่มีทางเข้าใจความงดงามและเลิศเลอของสมบัติเหล่านี้หรอก คนไร้มารยาทปล่อยไว้ไม่ได้ ลูกไม้ชั้นต่ำ อะไรกัน หมอนี่ทำลายการโจมตีของเราได้ ฮะ หนีเร็วจริงนะ
ครับ ถ้าใครดูจบแล้วและชอบผมและอยากเป็นกำลังใจให้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ ที่สำคัญคือการกดไลค์นะครับ ยิ่งยอดไลค์เยอะเนี่ยมันแบบมีกำลังใจในการทำอ่ะเนาะก็ขอให้ใครดูจบและชอบก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะ ก็ฝากด้วยนะครับ